ไปดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยครับมีการเร่งส่งเรื่องของถุงยังไหวส่งใจช่วยคนก่อสร้างนะครับมีทั้งอาหารน้ำดื่มเพื่อช่วยเหลือแคมป์ก่อสร้างตามมาตรการปิดแคมป์คนงานสู้ภัยโควิด สิบเก้า ครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ส่งมอบปลากระป๋องจำนวน เก้าหมื่น กระป๋องและไข่ไก่จำนวน สองแสนห้าหมื่น ฟองด้วยกันครับให้แก่นายปิติพันธ์ธนศรีวินิจฉัยนะครับรองเลขาธิการสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยเพื่อช่วยแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากกรณีที่ทางสบคมีมติให้ปิดแคมป์คนงานก่อสร้างงดการเดินทางและเคลื่อนย้ายแรงงานในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มก็ได้แก่กรุงเทพปทุมธานีนนทบุรีสมุทรสาครสมุทรปราการและนครปฐมนะครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในคลัสเตอร์แคมป์คนงานนายสุชาติกล่าวว่านอกจากการจ่ายเงินเยียวยาสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างแล้วยังได้ส่งมอบอาหารช่วยเหลือแรงงานอีกด้วยซึ่งก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนเช่นบริษัทไทยยูเนียนกรุ๊ปที่ได้มอบปลากระป๋อง เก้าหมื่น กระป๋องบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารหรือว่า ซี พี เอฟ ที่ได้มอบไข่ไก่ สองแสน ฟองนะครับแล้วก็บริษัทในเครือแสงทองอัคราได้มอบไข่ไก่ให้อีก ห้าหมื่น ฟองที่ร่วมแรงร่วมใจกับภาครัฐสนับสนุนเครื่องอุปโภคบริโภคในครั้งนี้ด้านความเคลื่อนไหวของสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook จัดโครงการถุงยังไหวส่งใจช่วยคนก่อสร้างเพื่อช่วยเหลือเยียวยาด้านสาธารณูปโภคให้กับบริษัทแรงงานและพนักงานในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลหากสมาชิกและผู้ประกอบการที่เดือดร้อนก็ขอให้ไปรับถุงยังไหวส่งใจช่วยคนก่อสร้างได้นะครับของทางสมาคมที่สมาคมหรือว่าพร้อมกันนี้ก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการร้านอาหารคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดหากสมาชิกของสมาคมมีความต้องการจะจัดอาหารหรือว่าข้าวกล่องให้กับแรงงานก่อสร้างก็สามารถติดต่อไปยังสมาคมภัตตาคารไทยนะครับได้โดยตรงที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ครับ